กระบะพี่ใหญ่แบรนด์ Toyota จัดมาใหม่อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหาตัว Smart Cab ยกสูงเกียร์ manual ได้เป็นรถแบรนด์หลักสีขาวสุดเท่นะคะ วันนี้จัดเข้ามาให้แล้ว ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจห้ามพลาดคลิปนี้กันเลย มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรีติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี Thor Auto ทุกท่านนะคะ อยู่กับเซลล์สโมกันเช่นเคยเลยที่ Thor Auto สาขา สอง นะคะ วันนี้จัดตัวรถสีขาว ไซส์ใหญ่แบรนด์หลักกระบะนะคะ ใครที่เป็นสาวก Toyota และกำลังมองหาตัวรถใช้งานอยู่วันนี้ จัดเกียร์ manual เข้ามาให้แล้วนะคะ ที่สำคัญได้เป็นตัวโฉมหน้าหล่อปีใหม่ด้วยนะคะ ใครที่สนใจสามารถนะคะ ติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้ได้เลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปรีวิวของตัวรถก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับตัวรถกระบะด้านหลังส้มโอคันนี้เป็นตัว Toyota REVO สองจุดสี่ E Plus ตัวรองท็อป Prerunner Smart Cab นะคะ ได้เป็นตัวเกียร์ manual หก สปีด ที่สำคัญคันนี้นะคะ ตัวรถปี สองพันสิบเก้า สีขาวสวยๆ ปรับสภาพมาให้พร้อม ราคาค่าตัวเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับใครที่มองหาการจัดไฟแนนซ์อยู่ กรณีจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดและออปชั่นของตัวรถกันว่าคันนี้จะได้อะไรบ้าง โฉมนี้นะคะเป็นตัวโฉมหน้าหล่อหรือที่เรียกกันว่านะคะโฉมหน้าหล่อเดียวกันกับตัว Rocco เลยสำหรับตัว E Plus นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวโคมไฟนะคะ ไฟหน้าแท้ไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ daytime และในส่วนของตัวไฟตัดหมอกล่าง กระจังหน้าสีดำเงานะคะ ในส่วนของตัวป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะทำการโอนย้ายเข้ากรุงเทพให้ก่อน ในส่วนของตัวบอดี้รถนะคะ บอกเลยว่ากระบะที่ Thor Auto จัดเข้ามาเน้นเป็นรถสวยเกรด A รับประกันนะคะว่าช่วงล่างและในส่วนของตัวรถนะคะ เดิมทั้งหมดนะคะไม่มีการตัดต่อตัดแต่งและที่สำคัญนะคะ ตัวรถนะคะ การใช้งานเนี่ยเรามีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าด้วย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดช่วงล่างของรถกันสักนิดหนึ่งสำหรับตัวล้อแม็กนะคะจะเป็นตัวแม็กแท้เดิม Toyota นะคะเป็นตัวแม็กรีโวขอบ สิบเจ็ด นั่นเอง ได้เป็นยางดันล็อกปี สองพันยี่สิบสาม แต่รายละเอียดที่ส้มโอจะให้ดูเป็นในส่วนด้านในซุ้มล้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโช้คน็อตและเม็ดอาร์คต่างๆ เดิมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้มีการตัดเปลี่ยนแต่อย่างใดเลย ตัว Hilux นะคะ เอกลักษณ์ของตัว Revo เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวบอดี้พร้อมกับตัวอักษรกระจกจะได้เป็นแบบพับปรับไฟฟ้าแล้วมีไฟเลี้ยวติดมาให้นะคะ กระจกแท้เดิมทุกบานเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าด้านข้างนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกันสักนิดนึงสำหรับสภาพภายในคุมโทนสีดำตัดกับตัวรถสีขาวได้เป็นตัวเบาะผ้า standard โรงงานนะคะ และในส่วนของด้านหลังจะเป็นแบบตัว Smart Cab นะคะ พื้นที่กว้างแบบนี้เลย อุปกรณ์การใช้งานต่างๆนะคะ ปกติหมด อันนี้เป็นในส่วนของตัวรายละเอียดน็อตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตยึดประตูน็อตยึดแคปนะคะ สภาพเดิมๆไม่มีรอยไข ไม่มีรอยถอดนะคะ บอกเลยว่าเน้นคัดรถสวยเกรด A นะคะ ที่สำคัญตัวนี้เป็นตัว Prerunner ยกสูงนะคะ ก็เป็นตัวกระบะนะคะที่ส่วนใหญ่นะคะ นิยมใช้งานเน้นบรรทุกนะคะ เพราะว่าใช้ลุยได้ด้วย มาดูในส่วนของตัว body ด้านหลังกันบ้างนะคะ ไฟท้ายแท้เดิมนะคะ โลโก้อักษรต่างๆ อยู่ครบ ในส่วนของตัว e พัทเนี่ยลูกค้าจะได้กล้องถอยติดมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัว Mac Liner อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่ Mac Liner เนี่ยเดิมๆ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ อาจจะต้องทำความสะอาดสักเล็กน้อย แต่เป็นตัว Mac Liner Toyota เดิมอยู่นะคะ ตัวน็อตและเม็ดอาร์คนะคะของตัวแม็กด้านหลังสภาพสวยๆ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดอย่างที่บอกเลย ใครที่สนใจคันนี้นะคะ กับตัว Toyota REVO สองจุดสี่ E Plus ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นตัว Smart Cab นะคะ ตัวรถสวยโครงสร้างเดิม สนใจเนี่ยรีบติดต่อได้เลยผ่อนแค่ เจ็ดพัน เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในรถกันบ้างอ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดของรถกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอปรับก่อน สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า รายละเอียดนะคะของตัวพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆได้ และรองรับตัวโหมด Voice Call แล้วสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวถือว่าเป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า การใช้งานเนี่ยค่อนข้างน้อยเลย รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นนะคะ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนมาให้แล้ว และในส่วนของการใช้งานต่างๆเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยสามารถเชื่อม ยู เอส บี ได้เชื่อมบลูทูธได้นะคะ มีในส่วนของตัวโหมดการใช้งานเป็นตัว Connect กับตัวโทรศัพท์ได้ทั้งหมดเลยนั่นเอง แอร์ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะคะ แล้วก็เกียร์จะเป็นแบบ manual หก speed ตัวรายละเอียดรถนะคะ ด้านในก็พื้นที่ค่อนข้างโอเคเลย และในส่วนของตัวสภาพเบาะเป็นเบาะผ้า standard โรงงานไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยแตกสภาพสวยเดิมนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่รอปรับสภาพเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาก่อน เดี๋ยวส้มโออัปเดตในส่วนของตัวรูปที่ปรับสภาพเรียบร้อยให้นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องรถกันต่อเลยสำหรับรายละเอียดห้องเครื่องนะคะ ก็เป็นตัวเครื่องยนต์เดิมนะคะ ขนาด สองจุดสี่ ดีเซล ได้เป็นตัวเครื่องเดิมแท้ toyota และในส่วนของตัวรายละเอียดที่จะให้ดูห้องเครื่องก็คือ มาร์กแต้มสีโรงงานความแห้งนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มแม้แต่จุดเดียว คานต่างๆนะคะ และในส่วนของตัวรอยซีลรอยเชื่อมโรงงานนะคะ สภาพเดิมๆกิ๊บน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะ และในส่วนของตัวฝากระโปรงก็เป็นแท้เดิม toyota ด้วย และรายละเอียดอีกจุดหนึ่งนะคะ ตามมอกกับแผ่นเพจนะคะ เดิมแท้ลูกค้าสามารถนะคะ ตรวจเช็คตรวจสอบได้ รายละเอียดนะคะของตัวรถคันนี้ค่อนข้างดีเลย และที่สำคัญราคาดีด้วย ย้ำกับตัวรถกระบะใช้งานนะคะ Toyota REVO สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว Smart Cab Prerunner ยกสูง ได้เป็นตัวรถเกียร์ manual หก speed นะคะ และที่สำคัญเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น ราคาค่าตัว สี่แส นหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท กรณีจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังตามหาสีขาวยกสูง Smart Cab เกียร์ manual ครบทุกโจทย์ ตอบโจทย์การใช้งานนะคะ และที่สำคัญได้เป็นรถกระบะแบรนด์หลัก สนใจสามารถติดต่อเบอร์ด้านล่าง หรือจะทักแชทข้อความทางบริษัท thorauto กันเข้ามาได้เลย วันนี้นะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของ thorauto กันด้วย วันนี้ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ